เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับฤกษ์งามยามดีนะครับผมในการที่จะทำการเปิดตัวครับผม สารกำจัดหญ้านาปีที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับผมนี่เนาะแล้วก็ผลงานเป็นที่การันตีนะครับผม 3 ปีซ้อนนะครับแล้วก็ขายดีที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือสารกำจัดหญ้านาปีที่มีชื่อว่า 3 พลังบวกครับพี่น้องครับนี่บุ้ยเกือบ 20 ชนิดเลยทีเดียว ในการกำจัดได้นะครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมสำหรับมื้อนี้ครับบลึกคึกคักเลยทีเดียวนะครับหนึ่งเป็นวันที่เราจะทำการเปิดตัวนะครับผมสารกำจัดหญ้านะครับในข้าวนาปีของเรานะครับผมและก็อยังที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องป้องปายนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับผลงานการันตี 3 ปีซ้อนนะครับและก็ขายดี 3 ปีซ้อนนะครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับรู้จักกันดีนะครับในนาม 3 พลังบวกครับผมนี่เนาะเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับบาทที่นี่เฮาสิมาบอกจากันนะครับ ผมเกี่ยวกับเรื่องของสารกำจัดหญ้านะครับ ผมในข้าวนาปีของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะหลายๆท่านนะครับ ก็ได้ทำการหว่านข้าวนะครับไปนานแล้วนะครับ ผมว่าจะเป็นช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะครับ ผมหรือว่าปลายเดือนนะครับ ผลปรากฏว่าตอนนี้เขาพี่น้องป้องไปนะครับ บางส่วนมีอายุครบ 1 เดือนแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะแล้วก็นอกจากการเจริญเติบโตนะครับ ผมของต้นข้าวนาปีของเราแล้วนะครับ สิ่งที่เจริญเติบโตควบคู่กันไปนะครับ นั่นก็คือหญ้านะครับ หรือว่าวัชพืชในนาข้าวเนาะซึ่งวัชพืชในนาข้าวของเฮานะครับ ผมมีทั้งประเภทใบแคบ ใบกว้างนะครับตระกูลกกตระกูลผือ และก็ตระกูลไม้เลื้อยไม้เครือต่างๆนะครับเนาะและนอกจากนั้นนะครับยังมีหญ้าซัมมะปีนะครับหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับทำการเปิดตัวนะครับอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ผมสำหรับ 3 พลังบวกของเราครับผมพี่น้องครับนี่เนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เป็น FC ของหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร แล้วก็เป็น FC ของแฮปปี้การเกษตรนะครับ ผมก็ได้ทำการลองใช้นะครับ และกับผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างที่ผมได้ว่าจาไปแล้วนะครับ 3 ปีซ้อนครับผมสำหรับสารกำจัดหญ้าตัวนี้นะครับเป็นที่ประจักษ์นะครับผมและเป็นสารกำจัดหญ้านะครับที่มียอดจำหน่ายมากที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับสารกำจัดหญ้าชุดนี้มีชื่อว่า 3 พลังบวกครับผมนี่เนาะนี่ลักษณะกล่องก็สิเป็นอย่างสี่นะครับแล้วก็ข้างในคำว่า 3 พลังบวกก็คือ 3 ขวดนะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมไปเบิ่งกันเลยครับผมเอาครับพี่น้องครับเข้ามาเบิ่งกันใกล้ๆนะครับ ก่อนที่เราจะดูข้างในเนี่ยดูกล่องซะก่อนนะครับ นี่คือโฉมหน้าของ 3 พลังบวกของเรานะครับ มีตัวหนังสือหลายเติบนะครับ แต่ว่าที่แน่ก็คือเขียนว่า 3 พลังบวกเข้มข้นขึ้นนะครับ ผมนี่เนาะด้านหน้านะครับ ผมส่วนด้านหลังนะครับ สามารถกำจัดหญ้าได้เกือบ 20 ชนิดเลยทีเดียวนะครับผม นี่ 20 ชนิดนะครับ บ่ว่าสิเป็นประเภทใบแคบ ใบกว้างนะครับผม แล้วก็ตระกูลกกนะครับ ตระกูลผือเนาะ ตระกูลไม้เลื้อย ไม้เครือ ไม้เถาต่างๆ นะครับผมนี่เนาะ กำจัดได้นะครับถึง 20 ชนิดเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนทางนี้นะครับ 1 ชุดนะครับ ได้ 4-5 ไร่ครับผมนี่เนาะ 4-5 ไร่ 1 ชุดนี่เนาะ และก็นอกจากนั้นข้างกล่องทางด้านนี้นะครับ ประกอบไปด้วยตัวยา 3 ตัวนะครับผม เอารายละเอียดต่างๆ เป็นจังได เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เฮามาเปิด เฮามาเขยเบิ่งเลยครับผมนี่เนาะ สำหรับตัวแรกมีชื่อว่าโพลีบีทครับพี่น้องครับนี่เนาะ เป็นสารกำจัดหญ้านะครับ ประเภทใบแคบครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งหญ้าตระกูลใบแคบที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายรู้จักกันดีนะครับ นั่นก็คือหญ้าข้าวนก หรือว่าหญ้าลิเกนะครับ หรือว่าหญ้าพุ่มพวงครับพี่น้องครับนี่เนาะ ปราบได้นะครับ และนอกจากนั้นหญ้าแดง หญ้าเดือยนะครับผม หรือหญ้าก้องแขน หญ้ากระดูกไก่ต่างๆ นะครับ เอิ้นต่างกันเนาะ และนอกจากนั้นนะครับ มีหญ้าประเภท เขาเรียกว่าหญ้านกสีชมพูนะครับผม และนอกจากนั้นนะครับ ยังกำจัดหญ้าดอกขาวนะครับ ในระยะเริ่มแรกได้ด้วยนะครับผมนี่เนาะ ด้วยโพลีบิสนะครับ กำจัดหญ้าตระกูลใบแคบนะครับผมนี่เนาะ เอาโพลีบิสครับผม สำหรับตัวที่ 2 นะครับ ตระกูลใบกว้างนะครับ มีชื่อว่าคาเพอครับพี่น้องครับนี่เนาะ คาเพอเป็นสารกำจัดหญ้าตระกูลใบกว้างนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นอ่านพร้อมนี่ครับผมพี่น้องครับนี่ สโหนแดง สโหนหินนะครับ ไมยราบนะครับ ถั่วลิสงนา บานไม่รู้โรยป่านะครับ ต้นยางนา ต้นเทียนนา ต้นผักบุ้งนะครับ ผักปอดหน้านะครับ ต้นสาบแร้งสาบกา และก็อื่นๆ นะครับผม ตระกูลใบกว้างนะครับผม ด้วยคาเพอครับพี่น้องครับนี่เนาะ รวมไปถึงหญ้าตระกูลเถานะครับ ตระกูลเครือด้วยนะครับผมพี่น้อง ด้วยคาเพอครับผม สำหรับตัวที่ 3 นะครับ มีชื่อว่าอวันการ์ดนะครับ อวันการ์ดนี่เป็นสารเสริมประสิทธิภาพนะครับผม ทำให้ตัวยานะครับผมนี่เนาะ สามารถที่จะเข้ากันดีนะครับ ประการแรก ประการที่ 2 ก็คือ ปรับสภาพน้ำนะครับ ที่เป็นกรดเป็นเบสนะครับผมนี่เนาะ ให้สู่สภาวะนะครับ ความเป็นกลางนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นน้ำจากห้วยหนองคลองบึงต่างๆ นะครับ ตัวนี้ครับอวันการ์ดสามารถที่จะปรับสภาพน้ำได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับผม และก็ท้ายสุดนะครับ คุณสมบัติของอวอนการ์ดของเราก็คือ เป็นสารจับใบไปในตัวนะครับผม สามตัวนี้เรียกรวมกันว่า 3 พลังบวกครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับ นั่นก็คือคุณสมบัติของ 3 พลังบวกของเรานะครับ ในการกำจัดหญ้าในข้าวนาปีนะครับ กฎกติกามารยาทนะครับ ข้าวของพี่น้องป้องปายนะครับผม ที่สามารถที่ทำการฉีดได้นะครับ ต้องมีอายุ 1 เดือนขึ้นไปครับพี่น้องครับนี่เนาะ เพราะว่ายาชุดนี้นะครับ เป็นยาที่แรงและก็ยาที่ดีครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ เอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม สามหมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ 516 4252 แล้วก็ 065 ครับ 049 5999 นะครับ เอาจังได๋ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ และนอกจากนั้นนะครับผม การสั่งซื้อของเฮานะครับ สามหมายเลขนั่นนะครับ และนอกจากนั้นเรายังสามารถที่จะให้คำปรึกษากับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับผม ในการกำจัดหญ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปีหรือว่าข้าวนาปังนะครับ ข้าวนาปังก็เป็นอีกชุดหนึ่งเลยครับผมพี่น้องครับเนี่ยเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นข้าวนาปีต้องสามพลังบวกของเรานะครับผม เอาครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมนี่เนาะ สารกำจัดหญ้าในข้าวนาปีที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือสามพลังบวกของเรานะครับผม